มีบางอย่างที่เขาเก็บเงียบมาตลอดชีวิต ความจริงที่แม้แต่คนใกล้ตัวที่สุดก็ไม่เคยรู้ คืนที่เขาตัดสินใจช่วยเหลือคนแปลกหน้าทุกอย่างกลับพลิกจากฮีโร่เป็นความลับที่ตามหลอกหลอนเขาไปทั้งชีวิต และวันนี้เมื่อความจริงถูกเปิดเผย คุณจะได้รู้ว่าเหตุผลที่แท้จริงที่เขายอมเสียทุกอย่างมันไม่ใช่เพราะความกล้าหาญ แต่เป็นเพราะสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยยอมบอกใคร เตรียมใจไว้ให้ดีเรื่องนี้จะทำให้คุณตั้งคำถามกับคำว่าความเสียสละไปตลอดชีวิต ลูกชายหันหน้าหนีแม่ เสียงลมผ่านช่องหน้าต่างดังหวิว บ้านที่เคยอุ่นกลับเย็นเฉียบ แม่ยื้อถุงผ้าเก่าขึ้น ดวงตาขุ่นล้า มือสั่นเล็กน้อย เหมือนจะพูดอะไร แต่ลูกชายชิงพูดก่อน ออกไปเถอะ ผมดูแลตัวเองได้ แม่ไม่ต้องอยู่ที่นี่อีก แม่เงียบ เพียงพยักหน้า ก้มหน้า เดินออกจากบ้านช้าๆ รองเท้าแตะขาดขาดลากไปบนพื้นปูน ดังครืดเบาๆ แต่บาดลึกในใจ หนึ่งเดือนผ่านไป บ้านเงียบเกินไป เหมือนเสียงนาฬิกายิ่งดังขึ้นทุกวินาที กินข้าวคนเดียว นั่งคนเดียว ทั้งบ้านเหมือนมีเงาอะไรซ่อนอยู่ วันหนึ่ง ขณะทำความสะอาดห้องแม่ ลูกชายเปิดลิ้นชักเก่า กลิ่นกระดาษเก่าผสมน้ำมันอบเชยลอยขึ้น เหมือนกลิ่นที่แม่ชอบใช้เสมอ ในลิ้นชัก เขาพบผ้าห่อเล็กๆ สีหม่น แต่พอจับรู้สึกถึงน้ำหนักแปลกๆ หัวใจเต้นแรง ลมหายใจติดขัด เขาค่อยๆคลี่ผ้าออก นิ้วสั่นจนแทบจับไม่อยู่ แสงสะท้อนวาบขึ้นมา เหมือนแทงเข้าตา ภายในนั้น คือกองชิ้นสอทอง เก็บไว้อย่างดี พร้อมกระดาษแผ่นหนึ่ง เขารีบคลี่อ่าน ลายมือแม่ สั่นๆ แต่เต็มไปด้วยความห่วง แม่เก็บไว้ให้ลูกนะ เพื่อวันหนึ่งลูกลำบาก แม่อยากให้ลูกมีอนาคตดีๆ เสียงในห้องเงียบลง เหมือนกำแพงทั้งห้องกำลังบีบเข้าหา ใจเขาแน่น หายใจไม่ทั่วท้อง ภาพแม่ในวันที่เดินออกไป ผุดขึ้นตรงหน้า ชัดเจนกว่าเดิม มือที่ถือกระดาษเริ่มเย็นเฉียบ เหมือนเลือดในร่างหยุดไหล เขานั่งทรุดลงกับพื้น เสียงหัวใจดังตุบแรงจนหูอื้อ และในขณะที่เขายังจ้องกองทองนั้น สายตาก็เหลือบไปเห็น และในขณะที่เขายังจ้องกองทองนั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นซองเล็กๆใต้ผ้าห่อ ซองอนั้นเก่า ขอบขาด แต่ปิดสนิทอย่างตั้งใจ เหมือนแม่ตั้งใจให้เขาเปิดเป็นสิ่งสุดท้าย มือเขายื่นไปแตะ ปลายนิ้วสั่นวูบ เหมือนโดนอะไรเย็นเฉียบไหลผ่าน เขาค่อยๆเปิดซอง กระดาษด้านในบางมาก จนได้ยินเสียงกรอบเบาๆตัวหนังสือสั้นๆแต่เหมือนฟาดหัวใจเต็มแรง ถ้าวันไหนแม่ไปไม่ไหว ถ้าลูกไม่อยากดูแลแม่ แม่จะไม่โกรธ แต่แม่ขอให้ลูกจำไว้ แม่รักลูกเสมอ ต่อให้อยู่หรือไม่อยู่ เขากลืนน้ำลาย คอแห้งผาก เหมือนกลืนก้อนหินลงไปทั้งก้อน เสียงลมพัดเข้ามาทางหน้าต่าง ผ้าม่านไหวเบาๆ เหมือนเงาแม่ยังยืนอยู่ตรงประตู รอให้ลูกหันไปมอง ลูกชายหุบตาแน่น แต่ภาพแม่ยืนก้มหน้าในวันที่ถูกไล่ออก ยิ่งชัด ยิ่งบาด เขารีบลุกขึ้น เหมือนมีแรงบางอย่างผลัก เท้าก้าวออกจากห้องแทบสะดุด หัวใจเต้นระรัว จนเหมือนจะหลุดออกมานอกอก เขาหยิบโทรศัพท์ กดเบอร์แม่อย่างลนลาน แต่ปลายสายไม่มีเสียงตอบรับ เพียงสัญญาณสั้นๆ วึดวึด ที่ฟังแล้วเหมือนบีบคอ เขาพยายามโทรอีก ครั้งแล้วครั้งเล่า เสียงเดิม วึดวึด มือเขาเริ่มชา อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างประหลาด จนเส้นขนุกวับตั้งแต่ต้นคอถึงแผ่นหลัง เขารีบคว้ากุญแจ วิ่งออกจากบ้าน ลมร้อนปะทะหน้า แต่ในอกกลับเย็นวาบเหมือนน้ำแข็ง ระหว่างขับรถ เสียงลมหายใจของเขาดังจนแสบหู ทุกสัญญาณไฟ ทุกเสียงรถ ทุกเงาเสาไฟ ล้วนดูยาว เหมือนเวลาถูกยืดออกจนทรมาน เขาขับไปบ้านญาติ ที่แม่เคยไปพักช่วงสั้นๆ แต่เมื่อไปถึง บ้านเงียบสนิท ประตูล็อก ไม่มีรองเท้าแม่ ไม่มีเสียงที่คุ้นเคย เพื่อนบ้านเดินออกมา มองหน้าเขาด้วยสีหน้าแปลกๆ แม่แกไม่ได้อยู่นี่หลายวันแล้วนะ ออกไปตั้งแต่อาทิตย์ก่อน เห็นว่ามีคนมารับ คำว่ามีคนมารับ เหมือนแช่หัวใจเขาไว้ในน้ำแข็ง หูอื้อ ลมหายใจขาดช่วง ใคร ใครมารับแม่ เขาถาม แต่เพื่อนบ้านก็ส่ายหน้า บอกเห็นแค่รถตู้สีหม่น ไม่มีป้าย จอดอยู่ไม่นานแล้วก็พาแม่ขึ้นไป เขายืนงง เหมือนโลกทั้งใบหมุนช้าๆ พื้นใต้เท้าสั่น หรือเป็นตัวเขาเองที่สั่น ความผิดของเขา เหมือนกลายเป็นหินก้อนใหญ่ ทับอกจนแทบยืนไม่ไหว เขารีบโทรหาเพื่อน ญาติ ใครก็ได้ แต่ทุกคนตอบเหมือนกัน ไม่มีใครเห็นแม่ ไม่มีใครรู้ว่าแม่ไปไหน ฟ้าเริ่มมืด ลมพัดแรง จนใบไม้ปลิวว่อนในลาน เขายืนอยู่คนเดียว มือกำซองจดหมายของแม่แน่นจนยับ หน้าอกหนักจนเหมือนหายใจไม่ได้ ในความมืดนั้น เขานึกถึงประโยคสุดท้ายในกระดาษ แม่รักลูกเสมอ และทันใดนั้น โทรศัพท์ในมือเขาก็ดังขึ้น เสียงสั่นสั้นๆ แต่กรีดลึกในใจ เบอร์ที่โชว์บนหน้าจอ คือเบอร์ของแม่ เขาชะงัก ยืนนิ่ง หัวใจหยุดเต้นไปเสี้ยววินาที ปลายนิ้วกดรับ ช้า แต่หนัก เหมือนกดลงไปบนความจริงที่เขาไม่อยากรู้ และเมื่อสายเชื่อมติด เสียงที่ดังขึ้นจากปลายสาย ไม่ใช่เสียงแม่ของเขา เสียงที่ดังขึ้นจากปลายสาย แผ่ว ขาดห้วง เหมือนผ่านอุโมงค์แคบๆ เต็มไปด้วยเสียงลมครืดคราด ไม่ใช่เสียงแม่ ไม่ใช่แม้แต่เสียงของคนที่เขารู้จัก มันเป็นเสียงผู้หญิงแปลกหน้า พูดช้า หนัก เหมือนมีอะไรอัดคอ คุณเป็นลูกชายใช่ไหม ปลายเสียงขาดหาย ตามด้วยเสียงลมหายใจแรง เหมือนคนที่กำลังเจ็บ หรือกำลังกลั้นสะอื้น เขาใจหายวาบ มือสั่นจนโทรศัพท์แทบหลุด ใช่ครับ แม่ผมอยู่ไหน เกิดอะไรขึ้น ไม่มีคำตอบทันที มีเพียงเสียงลมหอบ กับเสียงเหมือนของแข็งลากผ่านพื้น กึกกึก คล้ายเก้าอี้ไม้เก่าๆขยับตัว เขาขนลุกทั้งแขน แผ่นหลังเย็นจนชา จากนั้น เสียงผู้หญิงคนนั้นก็พูดต่อ เบาลง เหมือนกลัวใครได้ยิน แม่คุณไม่สบาย แม่พยายามโทรหา แต่ไม่มีใครรับ เขากัดฟัน ใจเหมือนจะหลุดออกมาเต้นนอกอก เธออยู่ที่ไหน บอกผมมา ผมจะไปเดี๋ยวนี้ อีกฝั่งเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงกดจมูกหายใจ เหมือนมีใครอยู่ไกลไม่มากเกินไป แล้วเสียงหนึ่งก็แทรกขึ้น มีน้ำหนักกว่าเดิม ชัดกว่าเดิม แม่คุณฝากของไว้ให้ เขาขมวดคิ้ว สับสน มือเย็นจนจับโทรศัพท์ไม่มั่น ของอะไร ผมมีของที่แม่ฝากไว้แล้ว ผมเจอในห้องของแม่ เสียงฝั่งนั้นรีบแทรก คม สั้น เหมือนรีบพูดก่อนที่จะมีเสียงอื่นขัด ไม่ใช่ของนั้น อีกอย่าง ของที่แม่ซ่อนไว้จริงๆแม่บอกว่า ถ้าลูกชายรู้ ลูกจะ เสียงขาดห้วน ตามด้วยเสียงเหมือนสายสั่นแรง กรึกกรึก เขาเผลอก้าวถอย หัวใจเต้นแรงจนอึดอัด ผมจะอะไร แม่พูดว่าอะไร บอกพมม ก่อนเขาจะพูดจบ เสียงประตูหนักๆปัง ดังชัดเข้ามาในสาย เหมือนใครเปิดประตูแรงจนผนังสั่น ตามด้วยเสียงชายแก่ ต่ำ ห้วน เหมือนพูดผ่านฟันที่บีบแน่น ใครให้โทร ใคร เสียงผู้หญิงร้องเบาๆ เหมือนโดนดึงตัว แล้วเสียงทั้งหมดก็ขาดหายไปทันที สัญญาณตัด เหลือเพียงความเงียบ และลมหายใจของเขาที่หนักเกินควบคุม เขายืนนิ่ง กลางลานบ้านญาติ ไฟถนนกระพริบอ่อนๆ เหมือนจะดับตลอดเวลา หัวใจเขาเต้นรัว ขาเริ่มสั่น น้ำเสียงผู้หญิงคนนั้นยังดังก้องในหัว แม่คุณไม่สบาย เขามองโทรศัพท์ หน้าจอว่างเปล่า ไม่มีเบอร์โชว์ ไม่มีประวัติสาย เหมือนการโทรครั้งนั้น ไม่เคยเกิดขึ้นเลย ลมพัดแรง พัดเศษใบไม้ปลิวเข้าหน้า กลิ่นดินแห้งปะปนเหงื่อ ทำให้เขาหายใจติดขัด เขาเงยหน้า และในเงามืดด้านหลังเสาไฟ เขาเห็นบางอย่าง ร่างบางๆ โครงผอม ยืนก้มหน้า เหมือนกำลังก้าวออกจากความมืด ช้า ชัด ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เสื้อคลุมสีเก่า ที่เขาเคยเห็นมาตั้งแต่เด็ก กลิ่นอบเชยอ่อนๆ กลิ่นเดียวกับผ้าที่แม่ห่อสมบัติไว้ เขากระพริบตา หัวใจเหมือนหยุดเต้น แม่ แม่ เขาพึมพำออกมา เสียงเบาจนแทบไม่ได้ยินเองด้วยซ้ำ ลมหายใจติดคอ เหมือนมีมือเย็นๆบีบไว้แน่น ร่างนั้นไม่ตอบ ไม่ขยับ เพียงยืนก้มหน้า เส้นผมปรกแก้ม ปลายผมปลิวตามลม เหมือนกำลังสั่นไหวพร้อมหัวใจของเขา เขาก้าวขึ้นหนึ่งก้าว พื้นซีเมนต์เย็นเฉียบ อยู่ใต้เท้าเหมือนแผ่นน้ำแข็ง แม่ใช่แม่จริงๆใช่ไหม ผมขอโทษ ผมอยาก ร่างนั้นเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย เพียงนิดเดียว แต่พอให้เห็นว่าดวงตา เต็มไปด้วยเงาสีเข้ม เหมือนซ่อนอะไรลึกเกินกว่าที่คนจะรับไหว เขาแข็งค้าง ขนุกวับตั้งแต่ต้นคอ กระจายไปทั่วแขน แม่ตาแม่ ก่อนเขาจะพูดจบ ร่างนั้นโน้มตัว ก้าวออกมาจากเงามืด ทีละน้อย ทีละก้าว ช้า หนัก เหมือนรอยเท้ากระแทกลงบนใจเขาตรงๆ เขาถอย หอบแรง คอแห้ง ลมเหมือนหมดจากปอดทั้งหมดในครั้งเดียว แต่พอไฟถนนกระพริบอีกที ร่างนั้นก็หายไป เหลือเพียงลานว่าง และเสียงลมตีเสาไฟดังวืดๆเขาหันซ้าย หันขวา มองทุกซอก แต่ไม่มีใคร ไม่มีรอยเท้า ไม่มีเงา มีเพียงกลิ่นอบเชย กลิ่นเดียวกับแม่ ลอยอยู่บางๆในอากาศรอบตัวเขา เขายืนอึ้ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เหมือนจะทะลุออกมาจากซี่โครง โทรศัพท์ในมือสั่นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เบอร์แม่ เป็นเบอร์แปลก ไม่มีชื่อ ไม่มีที่มา เขากดรับโดยไม่คิด เสียงหอบหนักดังขึ้น คล้ายเสียงผู้หญิงเดิม แต่เข้มกว่า รีบกว่า เหมือนกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง อย่ากลับบ้าน อย่าเข้าไป บ้านคุณมิ เสียงขาดพรึบ เหมือนสัญญาณถูกกระชากทิ้ง เหลือเพียงเสียงอื้อหนักๆ กดหูจนเวียนหัว เขายืนตัวแข็ง คำว่าอย่าเข้าไป ก้องซ้ำในหัว เหมือนถ่ายทอดความกลัวจากปลายสายเข้ามาในกระดูกตัวเอง เขาหันมองถนนกลับบ้าน ไฟสลัวสลัวเรียงต่อกันเป็นแนวยาว เหมือนทางที่กำลังรอให้เขากลับไป รออะไรบางอย่างที่อยู่ในบ้านนั้น อากาศเริ่มหนาวขึ้น ทั้งที่เป็นกลางค่ำคืนอากาศร้อน ลมเย็นวูบพัดผ่านต้นคอ เหมือนมีใครยืนอยู่ด้านหลัง เขาหันขวับ แต่ก็ไม่พบใคร มีเพียงเงายาวของตัวเอง ทอดไปบนพื้น แต่สิ่งที่ทำให้เขาชะงัก คือเงานั้น ยาวเกินกว่าที่ควรจะเป็น ยาวเกินร่างจริง เหมือนมีใครยืนข้างหลัง ซ้อนอยู่ ใกล้มาก เขาขยับตัว แต่เงาไม่ขยับตามทันที ดีเลย์ไปเสี้ยววินาที ราวกับเงามัน คิดก่อนจะขยับตาม หัวใจเขาเต้นโครม เสียงหูอื้อ โลกหมุนช้า ขาแทบไม่มีแรง เขากลืนน้ำลาย ช้า แห้ง เหมือนกลืนทราย แล้วเสียงเบาๆก็แทรกขึ้นในความเงียบ กระซิบอยู่ตรงต้นคอ ใกล้จนเขารู้สึกถึงลมปะทะผิว กลับบ้า เขาตาเบิกกว้าง สะดุ้งจนแทบโดดถอยหลัง เสียงนั้น เสียงผู้หญิง เสียงที่คุ้น เสียงที่เขาไม่อยากเชื่อว่าจะได้ยินแบบนี้ เสียงแม่ เขาหันทันที เร็วจนน้ำตาไหลตามแรงหมุน แต่มองไป มีแค่ความว่าง แค่ลมนิ่งๆ แค่ไฟถนนกระพริบอ่อนๆ แต่กลิ่นอบเชยยังคงอยู่ แรงขึ้น ชัดขึ้น ลอยวนรอบตัวเขาราวกับกำลังโอบเขาไว้ แม่ แม่อยู่นี่จริงๆใช่ไหม แม่อยู่ไหน กลับมาหาผมเถอะ ผมขอโทษ ผมคิดถึงแม่ เสียงลมหอบใกล้หูดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม ลึกกว่าเดิม เหมือนอยู่ในตัวเขาเอง ลูกกลับมา เดีย เสียงนั้นหายไปทันที เหมือนโดนตัดกลางประโยค ไฟถนนดับลงวูบ ทั้งถนนมืดสนิท เหลือแต่เสียงหัวใจเขา ดังต่อเนื่อง ตุบตุบตุบ เร็ว แรง เหมือนเตือนอะไรบางอย่าง เขาหันกลับไปมองทางกลับบ้าน ระยะทางที่เขาเคยขับรถเพียงสิบนาที ตอนนี้ดูเหมือนยาวไม่มีที่สิ้นสุด แต่สิ่งที่ทำให้เขาชะงักที่สุด คือแสงไฟดวงหนึ่ง ที่สว่างขึ้นมาจากไกลๆ ใกล้บ้านของเขาเอง แสงสีส้มอ่อน สั่นไหว เหมือนเปลวไฟเล็กๆ เหมือนเงาความร้อนที่สะท้อนบนผนัง และเงาที่กำลังก้าวผ่านหน้าต่างบ้านเขา ช้า ยาว ผิดรูป เหมือนมนุษย์ แต่ไม่ใช่มนุษย์ทั้งหมด เขาเพ่งมอง หายใจติดขัด แม่ แม่ คำถามนั้นหลุดออกมาจากปากเขา แผ่วเบา แต่ในหัวกลับดังเหมือนตะโกน เงายาวที่เคลื่อนไหวในบ้าน ไม่ใช่แค่ผ่านไป มันหยุด เหมือนรู้ว่าเขากำลังมองอยู่ตรงนี้ ลมเย็นพุ่งเข้าช่วงอกเขา เหมือนมีใครเอามีดน้ำแข็งเสียบเข้าในซี่โครง เขาหายใจลำบาก คอแห้ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ไฟสีส้มยังสั่นไหวในบ้าน เหมือนมีเปลวไฟเล็กๆอยู่ด้านใน สะท้อนบนผนังเป็นรูปร่างประหลาด บาง ยาว บิดโค้ง เหมือนไม่ได้ยืนอยู่บนพื้น แต่ลอยต่ำๆอยู่เหนือมัน เขารู้สึกถึงเสียงหึ่งในหู เหมือนเลือดไหลย้อนหลังในเส้นเลือด ทุกสัญชาตญาณตะโกนให้วิ่งหนี แต่ขากลับขยับไม่ได้ เหมือนพื้นยึดเท้าไว้ สายตาของเขาจับที่หน้าต่างบ้าน และทันใดนั้น เงานั้นก็เงยหน้าขึ้นช้าๆ แม้มันจะเป็นเพียงเงา แต่เขากลับรู้สึกได้ถึงสายตา คู่หนึ่งกำลังจ้องมาที่เขาโดยตรง เขาสะดุ้ง ถอยหลังชนกำแพงบ้านญาติ หัวใจเต้นกระแทกจนช้ำ ไม่ใช่แม่ ไม่น่าใช่ แม่จะไม่มีวันยืนแบบนั้น ไม่มีวันเป็นเงาแบบนั้น แต่แล้วเขาก็กลั้นหายใจ เพราะทันใดนั้น เสียงเบาๆดังขึ้นมาจากทิศทางบ้านเขา ลอยมาตามลม สั้น ขาดห้วง เหมือนคนร้องไห้ ลูก เสียงแม่ เสียงแม่ชัดเจน เหมือนยืนอยู่แค่ไม่กี่ก้าวตรงหน้า เขาตาเบิกกว้าง น้ำตาคลอ ขาทั้งสองเหมือนได้แรงกลับมาในทันที เขาวิ่ง วิ่งโดยไม่คิด ไม่สนว่าสิ่งที่รออยู่คืออะไร ถนนยาว ไฟดับเป็นช่วง เสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังรัว หัวใจเต้นตามจังหวะ ตุบตุบตุบ ยิ่งเข้าใกล้บ้าน กลิ่นอบเชยยิ่งแรงขึ้น แรงจนเหมือนถูกอัดอยู่ในห้องเล็กๆ หายใจแทบไม่ออก บ้านของเขาอยู่ตรงหน้า เงาในบ้าน ยังอยู่ ขยับ กระตุก เหมือนกำลังรอเขา เขาหยุดหอบ ยกมือค้ำหัวเข่า ลมหายใจแรงจนเจ็บหน้าอก แล้วเสียง เสียงที่ทำให้เขาหนาวตั้งแต่สันหลังถึงปลายเท้า ก็ดังขึ้นข้างๆหู ชัดมาก ใกล้มาก เหมือนยืนอยู่ข้างหลังเขาในเงามืด ลูก อย่า เค เสียงขาดห้วน เหมือนถูกดึงกลับไปด้วยแรงมหาศาล เขาหันขวับ เร็วจนเกือบล้ม ไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่เงา มีเพียงลม ที่พุ่งเข้าหน้าจนแสบตา เขาตัวสั่น มือเย็น เขาเริ่มไม่รู้ว่าเสียงนั้นต้องการให้เขากลับบ้าน หรือต้องการกันไม่ให้เขาเข้าไป แต่สายตาของเขากลับไปติดอยู่ที่หน้าต่างบ้าน แสงสีส้มสะท้อนเงาร่างนั้นอีกครั้ง และครั้งนี้ เงานั้นกำลัง ยกของบางอย่างขึ้นมาใกล้ใบหน้า บางอย่างที่เป็นรูปทรงเหมือน ซองจดหมาย แบบเดียวกับที่แม่ทิ้งไว้ให้เขา เขาหยุดหายใจ เลือดในกายเย็นวาบ แม่ แม่มีอะไรจะบอกผมใช่ไหม เขาก้าวขึ้นหนึ่งก้าว อีกก้าว อีกก้าว จนถึงหน้าบ้าน เหงื่อเย็นไหลเต็มหลัง กลิ่นอบเชยแรงจนเหมือนยืนอยู่ในห้องปิดตาย เขาเอื้อมมือ จับลูกบิดประตู เย็นเหมือนจับโลหะจากห้องแช่ศพ เขากลั้นหายใจ ค่อยๆหมุนลูกบิด เสียงกริก ดังชัดในความเงียบ แล้วเขาผลักประตูเข้าไปช้าๆ แสงสีส้มตอนนี้ชัดเจนขึ้น ไม่ใช่ไฟ ไม่ใช่เทียน แต่เป็นเหมือนแสงสะท้อน จากของบางอย่างกลางห้อง โต๊ะไม้กลางบ้าน มีผ้าคลุมสีเดียวกับผ้าที่แม่ห่อทองไว้ วางอยู่ และเหนือผ้า จดหมายอีกซอง ตั้งอยู่บนขาตั้งไม้เล็กๆ เหมือนถูกจัดไว้ให้เขาโดยเฉพาะ เขาเดินตรงเข้าไป หัวใจเต้นจนเจ็บ มือสั่น เหมือนจะล้มทั้งยืน เขาหยิบซอง ช้า หนัก เหมือนมีน้ำหนักมากกว่ากระดาษธรรมดา บนหน้าซอง เป็นลายมือแม่ ข้อความสั้นๆ แต่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นลงทันที อย่าเชื่อเสียงที่ลูกได้ยิน แม่ไม่ได้เป็นคนโทรหา เขาเผลอปล่อยลมหายใจแรง จนซองแทบหลุดมือ แต่ก่อนเขาจะเปิดจดหมาย เงาที่เขาเห็นจากหน้าต่าง ปรากฏขึ้นตรงมุมห้องด้านหลังเขา ค่อยๆขยับ ค่อยๆเอียงคอ เหมือนจ้องมองเขา รอให้เขาอ่านต่อ เขายืนนิ่ง มือยังถือซองจดหมาย แต่หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนหัวอกจะฉีกออกเป็นสองส่วน เงานั้น ที่เคลื่อนไหวช้าๆในมุมห้อง ยืดตัวสูงขึ้น บิดร่างเหมือนเงาที่ไม่ได้สร้างจากคนจริง แต่สร้างจากความมืดที่มีชีวิต เขากลืนก้อนบางอย่างที่คอ และเปิดซองจดหมายออก ช้า ระวัง เหมือนรู้ว่านี่คือคำตอบสุดท้าย ลายมือแม่ อ่อนโยนเหมือนเดิม แต่หนักด้วยความจริงที่ทำให้เขาชาไปทั้งตัว ลูกแม่ ถ้าวันนี้ลูกได้ยินเสียงของแม่ เสียงที่เรียกชื่อลูก ให้รู้ไว้ว่านั่นไม่ใช่แม่ แม่จากไปก่อนลูกจะกลับมา แต่แม่ยังเฝ้าดู แม่อยากเตือน ว่ามีบางอย่างในบ้าน ที่อยู่มานานกว่าเรา มันติดตามแม่ และตอนนี้ มันกำลังหาลูก เขาอ่านประโยคสุดท้าย ลมหายใจขาดห้วง เหมือนมีอะไรหนักๆทับลงบนอก อย่าให้มันได้เข้ามาแทนที่หัวใจลูก ออกจากบ้านตอนนี้ เขาเงยหน้า เงานั้นใกล้กว่าเดิมมาก ใกล้จนเห็นขอบร่างสั่นเหมือนควัน งอแงเหมือนจะกลืนแสงไฟในห้อง สายตาเขาปะทะกับรอยแยกคล้ายรอยยิ้ม ที่ฉีกกว้างเกินมนุษย์ เขาไม่รอ ไม่คิด ทุกเซลล์ในร่างร้องให้วิ่ง เขาออกแรงสุดตัว วิ่งพุ่งไปที่ประตู ขณะนั้นเงาเคลื่อนตาม ไว พลิกตัวผิดรูป เหมือนเงาไม่มีข้อจำกัดของกระดูกมนุษย์ เสียงลมหอบดังตามหลัง เหมือนฝันร้ายไล่ล่าจริงๆ เขากระชากประตู พุ่งออกไปในความมืด ล้มกลิ้งบนพื้นดิน แต่รีบลุกทันที วิ่งออกห่างบ้าน ห่างแสงสีส้ม ห่างจากสิ่งที่แม่เตือน เมื่อเขาออกจากเขตบ้าน ลมก็หยุด กลิ่นอบเชยหายไปทันที เหมือนมีบางอย่างถูกขีดเส้นกั้นไม่ให้ตามมาได้ เขาหยุด หอบแรง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว บ้านของเขา มืดสนิท เงาหายไป เหมือนไม่เคยมีอะไรอยู่ในนั้นเลย เขามองซองจดหมายในมือ นิ้วสั่น แต่หัวใจค่อยๆสงบลง แม่ แม่ปกป้องผมอีกครั้ง เขานั่งลงบนฟุตบาท สูดลมหายใจยาว รู้ดีว่าคืนนี้ เขาไม่มีบ้านให้กลับไปแล้ว แต่เขาเหลืออย่างหนึ่ง ที่เงาไม่มีวันเอาไปได้ ความรักของแม่ ที่อยู่ในจดหมาย ในความทรงจำ และในหัวใจของเขา เขาปิดตา ยกมือแตะซอง เหมือนแตะแม่เป็นครั้งสุดท้าย และด้วยเสียงแผ่วเบา เกือบกลายเป็นกระซิบ เขาพูดออกไปในความมืด แม่ ผมจะไม่กลับไปที่นั่นอีก และผมจะไม่มีวัน ปล่อยให้มัน ได้แทนที่หัวใจผม ลมอ่อนๆพัดผ่าน อบอุ่น อ่อนโยน เหมือนมือของแม่ ค่ำคืนนี้ เป็นคืนแรก ที่เขารอดพ้นจากเงา และได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยคำเตือนสุดท้ายจากคนที่รักเขาที่สุดบนโลกนี้